ส่วนสูงใหญ่หนอกตั้งมากครับพี่น้องครับ ท้องแรกนะครับ อันนี้ตรวจท้องแล้วแม่นบ่ครับ
ตรวจท้องแล้วครับ
มีคลิปให้เบิ่งบ่ครับ
มีครับมีครับ
อันนี้เพิ่นมีคลิปให้เด้อครับพี่น้องเด้อ ครับ สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ กับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงและก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม เอาครับพี่น้องครับคันผู้ใดอยากจะได้งัวแดงๆงามๆนะครับพี่น้องครับมื้อนี้คลิปนี้ผมกะสิพาพี่พาน้องมาเอาอยู่หน้าคอกชาวบ้านอีกนะครับพี่น้องครับเอาสำหรับ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 11 แล้วมั้งครับตัวนี้เนาะ สำหรับคลิปนี้ผมกะกลับมาที่บ้านโนนชัยศรีตำบลโคกกกม่วงอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดเด้อครับพี่น้องครับกะสิพาพี่พาน้องมาสอกหาเบิ่งงัวอยู่บ้านนี้นะครับเนาะนี่จังคลิปนี้นี่มีงัวผู้พ่อพันธุ์มาให้เด้อครับพี่น้องผู้ใดอยากจะได้งัวพ่อพันธุ์นะครับพี่น้องครับตัวสวยๆหนังหนาๆแบบนี้แหละเดี๋ยวสิพามาเอาในคลิปนี้ครับ แล้วก็ที่มีงัวสาวท้องแรกอยู่ทางพุ่นนะครับเด้อเอาก่อนอื่นไปพูดคุยทักทายกับทางเจ้าของงัวกันครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวนะครับ
ผมตีพ้นท้องครับ
ตีโพนทองนะครับพี่น้องครับ
ครับผม
มื้อนี้เห็นว่ามีมาให้แบบ ท้องแรกแล้วก็ตัวผู้พ่อพันธุ์ตัวนี้นะครับเนาะที่จะเปิดตัวนี้นี่เป็นไอ้ลูกของพ่อได้ครับนี่
ครับ ครับผม ลูกซีไว้ครับ
ลูก CY096 นะครับพี่น้องจักเดือนครับนี่
96ครับ 7 เดือนครับ
7 เดือนนะครับพี่น้องมาเบิ่งไอ้พ่อพันธุ์ตัวนี้นี่เนื้อหนังย่อยๆแบบนี้แหละครับ มีผู้ใดอยากได้บ่เนาะผู้ที่ถามหาดิงัวพ่อพันธุ์ให้เบิ่งแน่นะครับพี่น้องครับอายุ7 เดือนนะครับ ลูก CY096 นะครับเด้อ เนื้อหนังหนาแล้วก็เป็นงัวทีแดงเข้มนะครับพี่น้องครับนี่แหละเดี๋ยวจะพามาเบิ่งเนาะเดี๋ยวจะเอาไปใส่แม่ให้เบิ่งนะครับกะสิ
แล้วพี่ ละ
ยางน้ำแบบนี้แหละครับพี่น้องครับเพราะว่าไอ้
มาหลามา
นี่เด้อครับเด้อเดี๋ยวจะพาเดินไปดูนะครับ
หลามาพี่ไม่พี่ลูกมาพี่ยืนในเทเลยลูกยืนในเทเพิ่น
นี่แหละรูปร่างนะครับเนาะ นี่ ยืนเท่ๆเลยนะครับ
พี่มาพี่มาหลามา
นี่ คุณนะครับแม่มันเด้อ
มาหลามา
นี่แข้งขาลำใหญ่ตะไนครับพี่น้องนี่เขาก็เฮ็ดให้เรียบร้อยแล้วเด้อครับเด้อ
ครับเขาเคยเฮ็ดให้แล้วครับ
นี่แหละ การทรงลูกของแม่นี่ถือว่าแจ่มเลยครับให้ลูก แดงใหม่เลยเด้อครับเด้อนี่ ผู้ใดอยากจะได้พ่อพันธุ์ไข่ดำโบดนะครับพี่น้อง
ครับ
นี่แหละส่วนท้ายส่วนหางเป็นยังไงพี่น้องครับเบิ่งเอาเด้อครับเด้อนี่ว่า7 เดือนครับนี่แหละแม่นี่สูงใหญ่เกือบ160พุ่นนะครับพี่น้องตัวนี้
ครับผม
นี่เนาะ
ครับ
อันนี้เป็นงัวลูกที่ไหนครับนี่
ลูกแรกครับ
ลูกแรกเด้อครับพี่น้องครับเอาไอ้ ลูกซีไว้ตัวนี้ว่าไว้เท่าไหร่ครับนี่
50,000ครับ
50ถ้วนนะครับพี่น้องเด้อนี่แหละสวยๆแบบนี้แหละครับอันนี้แม่เปิดน้ำบ่ครับนี่
ครับผม บอครับบ่ได้เปิดครับ
อันนี้เพิ่นปล่อยเฉพาะลูกนะครับเดี๋ยวผมจะให้เบิ่งลักษณะแม่พันธุ์ตัวนี้นะครับเนาะหางยาวโครงใหญ่บักคักครับพี่น้องนี่แหละเครื่องดำๆแบบนี้ ผู้ใดมีแม่พันธุ์แบบนี้นะครับพี่น้องครับเตรียมรับทรัพย์เลยเนาะเพราะว่าการส่งลูกคุณเห็นบ่
บ่ต้องห่วงครับลูกงาม
นี่ ไม่ต้องห่วงให้ลูกสวยนะครับพี่น้องแข้งขาใหญ่บึกเลยแหละครับพี่น้อง นี่เด้อ
หากครับ
นี่นะครับพี่น้อง เอา นี่แหละใครอยากจะได้ตัวนี้นะครับเนาะ50,000นะครับเด้อ เอาไปได้ฝากช่องทางการติดต่อนะครับ
เบอร์โทรครับ
ครับ ครับผม
092-7958390
นี่แหละครับพี่น้องเบอร์โทรก็สามารถโทรมาได้ตลอดนะครับเด้อ
ครับผมตลอด 24 ชั่วโมง
เอายางไปทางพุ่นนี่นะครับบัดนี้
ครับมาอีหลามาพี่
เดี๋ยวสิพาได้
มาพี่มาพี่ลูกมา
เบิ้งทายยางของลูกอีกเทียครับพี่น้องเบิ้งทายางชัดๆหลังตรงดีนะครับพี่น้องเด้อหนอกตั้งใหญ่แหละครับ
หลามา
นี่
มาละมาลูกมา
หนอกตั้งใหญ่มากเนาะ
พี่มาลูกมา
นี่ พลังน้ำนมนี่ครับพี่น้องนี่
นี่ มาลูกมา
จะให้เบิ้งทาคู่กันกับแม่เด้อครับเด้อนี่สวยงามยังคักแดงเข้มนะครับพี่น้อง นี่ใครอยากจะได้กับฝ่ามาเอาตามเบอร์เบิ้งเนื้อหนังข้อไหมครับพี่น้องครับยังย่วยเลยเด้อครับเด้อ นี่เนาะเอาอยากจะได้วัวพ่อพันธุ์ครับพี่น้องครับบ่มีตำหนิเนาะครับเนาะ
ครับผมมีแต่มีรับประกันครับ
รับประกันตำหนิเอาปล่อยไปเลยครับบัดนี้
กันตำหนิ ครับ
เดี๋ยวจะพาไปเบิ้ง แม่สาวตัวนี้เห็นเพิ่นบอกว่าเป็นงัวท้องนะครับพี่น้องครับตัวบักใหญ่เลยเด้อครับ นี่เดี๋ยวจะพายางไปเบิ้งเนาะ บ้านโน้นชัยศรีนี่ก็เพิ่นก็มีตางัวงามๆมาฝากพี่ฝากน้องละครับ
ครับจัดงามไปเลยครับ
ตัวนี้เป็นงัวที่โครงสร้างสูงใหญ่บ่คักเด้อครับพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งเทียบกับคนเอาก็ได้
ครับ
พี่ตีสูงเท่าไหร่ครับ
สูง165ครับ
165เนี่ยครับพี่น้องครับเบิ้ง
ครับ
ความสูงของงัวเนี่ยแหละมีดเลยเด้อครับพี่น้องผมทายอยู่สิ เจ้าของงัวสูง165เด้อพี่น้องเด้อเอา
ครับผม
นี่แหละครับใครอยากจะได้
อย่าลูกอย่า
โครงสร้างใหญ่ลำตัวยาวนะครับพี่น้อง เอา
อย่าลูกอย่า
งัวอาจจะตื่นผมนิดนึงพี่น้องว่าสิ
ครับเมียนอย่า
เป็นหมอมาฉีดยาแต่เด็กบุเอาเบิ้งรายละเอียดงัวตัวนี้ครับ
เมียน
ตัวนี้เป็นงัวท้องแรกนะครับเนาะ
ครับผม
ผสมพ่อไหนไปครับที่ท้อง
พอ KF68 ครับ
KF68 นี่เพิ่นนี้ใบไห้เด้อครับพี่น้องครับนี่เด้อ
ครับผม
นี่แหละครับ KF68 เดี๋ยวผมจะเอาใบให้เบิ้งนะครับเนาะนี่แหละ KF68 นะครับพี่น้อง
อย่าลูกอย่า
ผสมวันที่3เดือนพฤษภาคมปี64กำหนดคลอดกับ16มกราคม65แล้วครับคลอดวันคู่ครับกำหนดอยู่นี่เนาะ
ครับผม
เดี๋ยวจะพาเบิ้งรายละเอียดตัวนี้ครับพี่น้อง ส่วนสูงใหญ่หนอกตั้งมากครับพี่น้องครับ ท้องแรกนะครับอันนี้ตรวจท้องแล้วมันบ่ครับ
อย่าลูกอย่า ตรวจท้องแล้วครับ
มีคลิปให้เบิ้งบ่ครับ
มีครับมีครับ
อันนี้เพิ่นมีคลิปให้เด้อครับพี่น้องเด้อผู้ใดอยากจะได้ก็มาเอาครับเดี๋ยวผมต้องถอยออกมาอีกครับผม
ชมมึงครับ
นี่แหละครับรูปร่างลักษณะตัวนี้ก็เป็นสีแดงดีทั้งตัวนะครับ อาจจะออกสีแดงเข้มเลยนะครับเด้อนี่แหละหางเป็นยังไงยาวบ่ครับเดี๋ยวจะพาเบิ้งส่วนท้ายเบิ้งจิ๋มเนาะนี่ จิ๋มนี่ย่างดำสนิทได้แหละพี่น้องนี่ ซึ่งเป็นงัวตัวที่สูงนะครับพี่น้องครับเจ้าของงัวเป็นสูง165นะครับเด้อนี่
นี่นะครับ
กะที่165สำคัญแหละครับพี่น้องครับ
ครับรออยู่
เอาหางใหญ่เนาะ
ครับ
ด้านข้างด้านนี้สวยๆครับนี่ส่วนหน้านะครับเนาะโครงสร้างใหญ่ๆแบบนี้ครับ
ครับผม
ผู้ใดมักงัวเฟรมใหญ่นะครับเนาะนี่ตัวนี้เลยครับพี่น้องทองไปแล้ว KF68 นี่แหละจะให้เบิ้งส่วนหน้าช่วงหน้าเอิกนะครับเนาะ กว้างหรือแคบครับพี่น้องครับก็ลองเปรียบเทียบเบิ้งเอาเด้อพี่น้องนี่แหละ ข้อขาเป็นยังไงเนาะครับเนาะกีบเล็บก็ดีๆสวยๆอยู่
ครับ
ตัวนี้บ่มีตำหนิเนาะครับ
บ่มีครับรับประกันตำหนิครับ
รับประกันตำหนิเด้อครับพี่น้องเด้อ เอา งัวตัวนี้สูงใหญ่อีหลีครับนี่
ครับ
ตัวนี้ว่าไว้เท่าไหร่ครับนี่
140,000ครับ
100,000กับอีก 40,000นะครับพี่น้องครับสำหรับผู้ใดเล่นงัวเฟรมใหญ่นะครับพี่น้องครับก็ติดงัวติดทองเนี่ยก็ถือว่าโอเคเลยแหละครับพี่น้อง140,000ต่อรองเอาเด้อเบอร์โทรก็อยู่หน้าจอตรงนี้แหละนี่
เยอะหรอกเยอะ เยอะ
เบิ้งถ่ายยางนี่ก็ทกขาไวๆแหละครับพี่น้อง นมนี่ก็ซี่เต้าอยู่เด้อครับเดี๋ยวไปพี่น้องบ่มีติงนะครับเนาะ
ครับ รับประกันครับ ไม่มีครับ
รับประกันตำหนิทุกอย่างเด้อครับ
ครับผม
เอาใครอยากจะได้ตูน
รับประกันท้องด้วย
รับประกันท้องให้ด้วยนะครับพี่น้องครับกาให้พี่ให้น้องเขามาเบิ่งตัวจริงนะครับเด้อว่ามันได้สีใหญ่คือผมว่าบ่นะครับเนาะนี่
ครับ
มาเบิ่งเอาครับพี่น้องครับ เอา นี่นะครับเด้อเอาคอกนะครับบัดนี้
ครับ
นี่นะครับเบิ่งส่วนท้ายเนาะ เดี๋ยวจะให้เบิ่งนมชัดๆอีกทีนึงครับพี่น้องครับเอาจอดกันลูก
อย่าอย่าอย่า ยัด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 
นี่นะครับ เอาจะให้เบิ่งส่วนท้ายบึกๆอีกที่หนึ่งครับพี่น้องครับส่วนท้ายเนาะนมนะครับเด้อนี่
อย่ายัดลูกอย่า
นี่นะครับเด้อ
ยัด อย่า
เอา นี่แหละครับใครอยากจะได้มากครับพี่น้องทอง KF68 นะครับเนาะหลายเดือนแล้วแหละพี่น้องตั้งแต่วันที่3พฤษภานะครับพี่น้องครับนี่ตอนนี้ก็กันยาแล้วเด้อ มาเอาครับพี่น้องครับกับของคุณพี่ตีโพนทองนะครับเนาะ
ครับผม
เอาพี่เอาเข่าคอกนะครับบัดนี้
ครับ
นี่เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ
ครับ
สำหรับคอกแรกนะครับมีทั้งพอพันธุ์แล้วก็แม่ทองแรกใหญ่ๆนะครับพี่น้องครับมาให้พี่ให้น้องได้เยี่ยมชมนะครับ กะขันเขามาในบ้านโนนชัยศรีนี่ก็ถือว่ามาเลือกได้หลายคอกแล้วครับมียังง้ออยู่หมดบ้านครับผมมาคอกได้เลือกเอาเนาะนี่ ขันผู้ใดบางอีเดียด่วนเลยนะครับพี่น้องครับเอา นี่แหละครับ
ไหนเขาควักลูก
นี่นะครับเด้อใครอยากจะได้ตัวพอพันธุ์ตัวนี้นะครับเนาะ
เขาควักลูกเขาควัก ไป
งัวอยู่ในคอกเพิ่นก็มีแม่ใหญ่อีกด้วยครับแต่ว่าเพิ่นไม่ได้เปิดนะครับพี่น้อง
ครับ ครับครับไป
เอาจังในคลิปนี้ก็ขอจบขอพ่อไว้แค่นี้ครับพี่น้องครับก็ขอขอบคุณครับสวัสดีครับติดตามคอกต่อไปครับพี่น้องครับบัดนี้ครับผม
ครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยอาหารวัวตราบัวเพชรบัวเพชรอาหารวัวโปรตีนสูงน้ำนมดีมีคุณภาพวัวอ้วนอาหารปลอดยูเรียต้องวัวเพชรสูตรโปรตีน 18% และสูตรโปรตีน 22% ใช้ได้ทั้งโคนมโคเนื้อโคขุนโคสวยงามโคแม่พันธุ์โคพ่อพันธุ์โครุ่นโคอุ้มท้องและโคนมสนใจติดต่อ 0897102244 สิงห์คำฟาร์มอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามแบบนี้ต้องลอง